ป่นกบใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ขมกระเดาพี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บ
ของมัก
ของมัก ผักชีอีก
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีหมดทุกคนเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย
ก็ผักกระเดา
ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาทางพี้เด้อ
ผักกระเดาเนี่ย
มาทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ
ไม่ใช่หมัก
แจ่วกบใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ ญาติกันแล้วนี่นะ พี่น้องเอ้ย
มึงแก้วกบ
แจ่วหน่อไม้ส้ม
เอ้ย มึงอ่อม
แซ่บแซ่บแซ่บ
มื้ออื่นก็อ่อม
มื้ออื่นค่อยอ่อมให้แม่ใส่เฮ็ด
อ่อมกบกับผักชี
อดกินป่นกบซะก่อนมื้อนี้นะ แม่เอ้ย ฝีมือพ่อ มื้อหน้าจึงจะกินฝีมือแม่
เอาผักชี
นั่นล่ะ เจ๊ กินบ่ไม่รู้
เอาผักกระเดา
ผักกระเดานี่แซ่บเนาะ บ่ขมค่ะ
บ่ได้ขมนะ
อีเวียงเอามา
ปลาขม ปลาอันนั้น ปลาบึก ปลาหาง
กบมันก็หนึ่งบาท
กบสองโต
อันนี้นะ อันนี้สองวะ
น้ำต้มกบอันนี้นะ
ไม่ใช่กินข้าวแซ่บๆ ไปกินอยู่เฮือนเขาก็จนอยากซื่อๆ น่าอายเขา กินอยู่เฮือนแม่เฒ่าเนี่ย บ่ได้ซื้อข้าวไป
กินจนได้หยุดเอง
กินหยุดเอง บ่หาร เขาหย่าหมด อ้าว
เขาหย่าหมด เจ้าบ่หย่า
ข้อยบ่หย่า หย่า
เออ ก็เลยได้หยุดนำเขาเจ้า
เอาทุกคนกินข้าวบ่แซ่บ
ครับ
แม่เฒ่าก็เป็นไข้
ไข้แก้ว
คนเจ็บคนไข้กินข้าวบ่แซ่บแล้ว คนเจ็บคนไข้
แก้วก็เป็นไข้
มีแฮงกินหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ กินกับลาบกับก้อย
ว่าแล้วอยากกินลาบมัน ลาบปลาเนาะ เออ บ่ยาก
แจ่วปลาแดกก็แซ่บ
โอ้ย คือคนที่ก็มา
คนเตยก็มา โอ้ย
ไม่ได้ มันห้องนึง
มาซ้ำถึงระยะหนาวบ่ได้กินแล้ว ลงน้องบ่ได้
มันคือบ่ไปใหม่วะ
บ่
เออ ปีใหม่ เดือน 1 ไป
เดือน 6 แลกปีใหม่สากลบ่ โอ้ ข้อยบอกมันไปเลย มันสิอยู่เฮ็ดเฮือน มันสิอยู่เฮ็ดเฮือน อ้ายก็
อ้ายก็อยากให้มา บ่มีผู้เฝ้าเฮือนแล้ว กัดบ่ กัดบ่ ในแดงๆ นี่กัดบ่ <laughs> เอาเบิ่งจักครึ่งหนึ่ง
บ่ กัดก็
เบิ่งกันกี่ใบ นั่งอยู่ บ่เบิ่งแบบว่า ไม่ได้เบิ่งไม่ ได้เบิ่งที่ป้าย ได้เบิ่งเฮ็ดเวียกอะ มาก็เองก็หาบ่ได้
เอ้า มันก็คิดแต่ฮอด อันนี้มันก็คิดฮอดคือกันกับเฮา
ดูเบิ่ง
มาฮอดปึ๊บเอิ้นใส่เลยบัดนี้
เอิ้นเข้ามาเลยว่ะ
ตู้นั่งอยู่ตู้ เอ้ย รถตรงนี้ก็มาเลยบ่ มาแล้ว
เด้อพี่น้องเอ้ย
เท่านี้ แล้วก็
ปกติหน้าแดง
ปกติ
เห็นว่าข้อยส่งรูปมาให้หัวยิ้ม
จื่ออยู่บ่ล่ะ จื่อลูกอยู่บ่
จื่อ ชุดนี้จื่อหากต่าง แต่ว่าคันมีติบข้าวอะ ของเต็มติบแล้วก็กินหมด หมดนั่นอีกบาดนี้ มีหลายก็กินหลาย กินจนหมด ในถ้วยเนี่ย กินจนเบิด ติบข้าวกินเบิด
แก้วมีอาหารอยู่ในนั้นแล้ว จนหมด
เอาบักนี้
เนาะ แสดงว่าเรานี่กินได้ดี แต่เรากินได้ดี เรายังนั่นแหละยังยืนนะ เรายังกินได้เนี่ย คือพวกกินบ่ได้ก็
บักที เอาบักที
ขนมอะสองถุงค่ะ
สาม ได้ยินดีอยู่เนาะ
สามถุง 10 ค่ะ สองถุงเกลี้ยงๆ กับ
บักที
แปดก้อน กาแฟนมนะ ดูดตาตาเนี่ย
เมื่อว่าเราก็มีลูกหลานไป เราก็มีกำลังใจได้
ไปพ้นแลประจำเลย ยังว่าอันมื้อนั้นอยากซื้อแฟบพอดี ซื้อมา ເອົາຊັກຄູ່ມື້ແລ້ວ ເຄື່ອງກໍແບບນັ້ນນະ ແບບຄາວແບບມັນນະ.
ບອກແລ້ວ
ໄດ້ອັນນັ້ນເນາະ ເຄື່ອງປັ່ນເນາະ.
ເຂົາເອົາເຄື່ອງຊັກ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປໃຫ້ເຂົາເຈົ້າສ້ອມເນາະ ກວດກາເບິ່ງແລ້ວກໍເອົາໄວ້ໄປໃສ່ ແຕ່ວ່າມັນຍັງຊິໃສ່ຢູ່ ມັນຈະໄປບໍ່ເຂົ້າເຄື່ອງນີ້ນະ.
ຂອງເຮົາຕົວນັ້ນເດ້ຈ້ະ. ປ່ຽນສາຍມັນແນ່ ພໍໄດ້
ແລ້ວເຮົາເປ່ຽນສາຍພານມັນ.
ກໍປ່ຽນແນ່.
ເອີ ໄດ້ຢູ່ປ່ຽນ.
ເອົາກິນແທ້ກິນວ່າ ກິນບໍ່ ກິນບໍ່ອັນລາບຊີ້ນ ກິນ. ເຂົາເອົາມາໃຫ້ ບໍ່ເຜັດດອກ ແລ້ວກໍຄຸຍໃສ່ ຄຸຍໃສ່.
ມັນສົ້ມຜັກ.
ໂອ້ໂຫ.
ສົ້ມຜັກນີ້ມັນຜັກຈະແກ່. ມັນຈະແກ່ມັນບໍ່ນະ.
ຄັກແລ້ວພໍ່ເຖົ້າກິນວ່າ.
ຍັງກອບໆຢູ່ນີ້.
ບອກອີກແລ້ວ ມາດຸແດ່ເດີ ເພິ່ນວ່າ. ຊຸດນີ້ຫັ້ນ ຄືວ່າສະຕິດີ. ມາດຸແດ່ເດີ ເມືອເດີ ເມືອເດີ.
ກໍຊິເປັນບາງເທື່ອລາວ
ນັ້ນຫວາ
ລາວກໍກິນບໍ່ອີ່ມແດ່ ກໍຊິເມື່ອຍໆໄປ. ມັນລືມຫຼົງວ່າຫຍັງບໍ່ຄ່ອຍຈະຄື.
ຊຸດນີ້ປົກກະຕິ.
ນີ້ມັນຮັບກິນອີ່ມແລ້ວກໍໄດ້ມີລູກຫຼານມານັ່ງຂ້າງ ມີແຮງໃຈແບບພິເສດເລີຍ.
ແຊວໆກັນຢູ່. ຄົນໄປກໍ ເອົານີ້ພໍ່ເຖົ້າ. ເຮົາຢາກຫອຍຂົມ. ກໍຍັງເວົ້າຢູ່.
ມື້ໜ້າຊື້ໄປ.
ເມືອຢູ່ ເມືອ. ຈ້າງລົດກະ 50 ໄປກັບ.
ພໍໄປ. ຄືຂອງ
ຢ່າງບໍ່ມີແທ້ກະເອົາແຕ່ແຟັບ ແລ້ວຂອງກິນກະເຂົ້າປຸ້ນ.
ແມ່ນທີ່ເຈົ້າຕ້ອງການ.
ເອີ ສັ່ງເລີຍ.
ເຄື່ອງ <coughs> ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນບໍ່ໄດ້ເປື້ອນລະ.
ບໍ່ໄດ້ເໝັນບໍ່ໄດ້ຫຍັງຫຼາຍເດ້. ກັບແປ້ງ ແປ້ງຫຍັງ ແປ້ງໄອໂອເດີມບໍ? ແມ່ນບໍ່?
ໄດ້ເລີຍ.
ເອົາໄປ.
ແປ້ງປຸກໃຫຍ່ເດ້ ໃສ່ນອກ.